เกษตรชาวบ้านมาแล้วจ้า
อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมคะผู้ร่วมรายการของพวกเรามากันเป็นทัพเลยยิ่งใหญ่อลังการมากและที่สำคัญนะเป็นขวัญใจของผู้ชมทางบ้านแน่นอนค่ะประกอบด้วยนะคะ
ขนลุกอ่ะ ขนลุก
คุณพี่คำรณหว่างบางศรีนี่ค่ะ
สวัสดีครับ
แหมอุ้ยตัวเป็นตัวจริงๆเลยอะค่ะเป็นเลยอะ
ป๋ามาเอง ตัว เป็นๆนะคะหอมได้กอดได้
จับต้องได้
จับต้องได้แล้วอ่ะ
หอมได้กอดได้ลูบคำได้
โอ้ย
โอ้ยต้องลูบคำด้วยเหรอคะ
ขนาดนั้นเลย
น้องพิมใจเย็น
พี่คำนวณกลัวมากนั่งงี้
เดี๋ยวเลขออก
ๆได้ค่ะตามมาด้วยน้องโบตันพยากรณ์อากาศของเรา
สวัสดีค่ะเหมือนเดิมนะคะ
เจพยากรณ์
พยากรณ์อากาศ รู้ก่อนปลอดภัยนะคะ ต้องติดตามกันค่ะ
นะคะแล้วก็ไม่พลาดค่ะนี่
อีกคน
สวัสดีครับ
ป๋าแหยมค่ะป๋าแหยมแก้ปัญหาทุกที่นะคะ แล้วก็เข้าถึง
ปูนไปเลยครับพบกับผมป๋าแหงมทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตะเวนทั่วทิศทั่วไทยเพื่อเอาข่าวชาวบ้านมาเสิร์ฟถึงบ้านนะครับเจ้านายปูนสวัสดีครับ
ปูนเข้าถึงประชาชน คุณผู้ชมจะเห็นอย่างนี้แหละค่ะทุกวันเลยนะคะเต็มอิ่มแล้วค่ะพลาดไม่ได้นะคะสามท่านนี้
ค่ะ ถูกต้องนะคะ
อยู่กับเราได้เลย
รู้จัก3ท่านกันไปแล้วเดี๋ยวเราเจาะทีละท่านดีกว่า
ค่ะ โอ้เจาะใครก่อนคะ
เจาะคนใกล้ๆขึ้นก่อนแล้วกัน
ไอ้ เจาะไหม
ถูกใจใช่ไหม
ถูกใจมากแต่งตัวหล่อมากเลยค่ะ
ไอ้นี่เจาะไหมไอ้นี่เจาะไหม
พี่คำลน
ดูพี่กำลังนั่งตานั่งบีบแล้ว
ครับผม
เราเห็นพี่คำลนตั้งแต่เราเด็กมาก
ครับ โอ
ค่ะ
้
อุ้ยเราดูมาต้องไม่เคยคิดว่าจะได้เจอตัวจริงแบบนี้เนี่ยนะคะพี่คำลนมาร่วมรายการกับเราแล้วเนี่ยได้ข่าวว่าเป็นขวัญใจเกษตรกรทั่วประเทศพี่คำลน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีอะไรพิเศษอะ
โอ
ต้องมีอะไรพิเศษแน่
้
ครับคือ สิ่งที่เราได้พบเจอย่ำเดินเราเห็นนะ
ค่ะ
ๆค่ะ
วิถีของผู้คนเอาตั้งแต่
อ๋อ
อยู่ในท้องอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
พี่ไปส่องเขาเลยเหรอคะ
พี่นี่เข้าถึงทุกซอกทุกมุมจริงๆนะเข้ายันในท้องเลยค่ะ
โอ้เข้าถึงมากกว่าผมอีก
ยังไม่ทันจะคลอดพี่ก็ไป
ป๋า
โอ้ยอม
ส่องแล้ว
บอกว่า ป๋าเนี่ยบอกว่าเข้าถึงยันในท้องเลยเข้าถึงมากกว่าผมอีกโอ้
ผมไปก่อนนะ
ไม่เขาบอกว่าคุณภาพชีวิตของ
ค่ะ
แค่ซอกแค่ซอยผมก็พอ
คน
ค่ะ
หลุมก็บอกผมก็พอนะฮะ
คุณภาพชีวิตของคนเนี่ย
โหพี่ใหญ่เอางั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
มันตั้งแต่อยู่ในครรภ์
อ๋อ
ยันเชิงตะกอน
โอ้
โอ้
ค่ะ
ก็คือยันตาย
ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ยันเข้าขึ้นเมน
ใช่
ค่ะ
เราจะไปเจาะที่ใดที่หนึ่งเนี่ยมิได้
ต้องจูนนะพวกเราต้องจูนนะฮะโอ้
ต้องเจาะในแต่ละช่วง
อย่าลึกอย่าลึกไปนะ
ใช่ใช่ตั้งแต่เขาเริ่มก่อนจะเริ่มจุติเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาต้องสมบูรณ์มาในนั้นก่อนคุณภาพชีวิตต้องดีในนั้นก่อน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อออกมาเดินต่อแต่ก็ต้องดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้น
อ๋อค่ะ
และเมื่อวันตายก็ตายอย่างสมเกียรติ
ครับ
ค่ะ
นี่ต้องดูแบบนี้
ค่ะ
มันจะไม่มีช่องว่างระหว่างวัยมันทุกอย่างมันเต็มสมบูรณ์
ค่ะ
นี่ไงคือไปเจาะอย่างนี้
ค่ะโอ้
อ๋อคือตั้งแต่ยังไม่เกิดยันอายุ95
ใช่ค่ะ
ใช
99 100 ปีอะไร
่
ค่ะ
ที่ตาย
ใช่
อายุยืนเนาะ
อยู่เออ
นี่แต่ป๋าเขามีดีอย่างหนึ่งป๋าคำรณนี่แกจะเป็นคนที่อารมณ์ดีมาก
ทำไมคะ
ฮะ
ค่ะ
เกษตรกรที่จะคึกคักมากเลยไปที่ไหนจะคึกตลอดเวลา
ชอบ คืออย่างนี้เลยไหมฮะ
ป๋าจะคึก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 อย่างนี้
ขวัญใจฮะขวัญใจ
คืออย่างนี้เลย
เลยค่ะขวัญใจค่ะ
แบบนั้นไง
อย่างนั้นนะคะ
ทำได้ไหมฮะ
แต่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 
แต่ ป๋าไม่เห็นลำเลย
ทำ
พี่จุ๋มต้องให้จังหวะ
บาง
ต้องให้จังหวะ
บางแงมค่อยตบมือนะ
กล้าผมตบมือดีกว่าครับผมเป็นลูกผู้ไหนครับ
พิมพ์ช่วยตบมือมา
ได้คำรนละคำรนมา
อ่า
มันแล้ว
แล้ว มาแล้วมาแล้วคำรน
แล้วทำหล
คำรนละคำรนมาแล้วเสียงเจ๋ยแจ้วมาแล้วคำรน
อ๋อ
นี่แค่พอหอมปากหอมคอแต่จริงๆจะมีช่วงพี่คำรณโหพี่คำรณเนี่ยมีเกษตรพารวยด้วยใช่ไหมคะ
อ่า
โอ้ยดูแล้วรวยเลยเหรอคะ
อันนี้สนใจมากอะอยากรวย
สนใจนะคะ
โอ้โหคืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
เราพยายาม ไปเลือกจับหยิบสิ่งที่มันพ้นทุกข์ไปแล้ว
ค่ะ ที่ดับไปแล้วเหรอคะ
ค่ะ ที่ทำให้เกิดได้
ไม่ใช่ใช่ไหมคะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ยังไม่ดับ
ค่ะ
แล้วเรื่องทุกข์ให้บางแหยมเขา
ค่ะ
ไอ้เรื่องที่พ้นทุกข์ไปแล้วเนี่ยผมอยากทุกวันนี้เรามองเกษตรกรนะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นอาชีพเป็นวิถีที่ค่อนข้างจะต่ำเดี๋ยวก็ร้องแรง เดี๋ยวก็ไม่มีจะกินเดี๋ยวไปกู้เงินเดี๋ยวเป็นหนี้เดี๋ยวฆ่าตัวตาย
เออ ค่ะ
อืม
เราจึงไปเลือกจับเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรที่ค่อนข้างจะมีฐานะ
อื
อ๋อค่ะ
คือทำจนรวย
ม
อ๋อ
อืม
คนที่ทำจนรวยเนี่ย ก็ไม่จนถูกต้องไหม
ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะ แน่นอนแน่นอนเลยค่ะ
ถูกต้องครับพี่
แน่นอนที่สุดเลยค่ะ
ก็รวยแล้วเอาที่ไหนมาจนนะคะพี่คะ
แหมตรงไปตรงมามากเลย
ไม่เหมือนพวกเรายิ่งทำยิ่งจนว่ะ
พอ ผมยกตัวอย่างนะว่า
ค่ะ
ค่ะ
คนเหล่านี้ล้วนมีตรรกะ
อืม
ค่ะ
ล้วนมีความคิด
ค่ะ
อ๋อ
เขาถึงได้สร้างฐานะแล้วก็รวยได้ไง
ค่ะ
คือมาประเภทกระงอกกระแงกอะไรเงี้ยไม่ได้
อืม
อ่า
อื ม
คือผมไม่ได้โฆษณาหรืออะไรนะแต่อยากจะบอกว่าคนที่รวยที่สุดของประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ณวันนี้300,000 ล้านเนี่ย
อืม
ค่ะ
เขาทำเกษตรนะครับ
อ่
อ่า
อ๋อ
า
ผมไม่ได้โฆษณา
ใครคะใครคะ
ค่ะ
จะเอ่ยนิดนึงได้ไหม
อ่า
ได
ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้โหอ้ยากรู้จังเลยฮะ
อย่างกลุ่มของ CP เงี้ย
อ่า
ก็เป็นมหาชนของบ้านเรา
อ๋อค่ะ ค่ะ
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 เขาก็เป็นคนไทยใช่ไหมแล้วก็สร้างขึ้นมาได้อย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
เราน่าจะไปผ่านะจากเขานะ
อ๋อค่ะ
เราเลือกดูทีละเม็ดทีละเม็ดว่าโมเดลของเขาคิดยังไง
อ๋อค่ะค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้
ค่ะ
เยาวชนของเรานะ
ค่ะ
เยาวชนที่เข้าใจไหมอายุเท่าไหร่
ค่ะก็ไม่เกิน 18นะคะแล้ว
เท่าหนูเท่าหนูเท่าหนูแน่ๆเลย
ประเภทพวกหนูเนี่ยก็ 18ประมาณนี้นะคะพี่ดูหน้าไว้นะคะ
ไม่ใช่แล้วพี่แก เป็นป้า
ถึงไหมฮะเนี่ย
เนี่ยนะคะ ไม่เกินจากพวกเราแน่นอน
หนูเยาวชน
ประมาณนี้
ค่ะดูหน้า
เยาวชน
อย่า
เยาวชนอยู่เลยค่ะ
ถ้านี่เยาวชนอย่าไปยุ่ง
อ่าอย่ายุ่งอย่าแตะอย่าแตะตัวเขานะคะ
ติดคุกดิ
แต่เยาวชนแตะได้ ค่ะ
คือวันนี้เยาวชนของไทยเนี่ย หลีกและก็หนีวิถีเกษตร
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
มองไม่เห็นเลยไงครับว่าอย่างกรณีเขารวย300,000 ล้านรวยที่สุดของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
เขามาจากเกษตร
อืม
ค่ะ
แต่ทำไมเยาวชนของเราจึง
ไม่สนใจ
นั่นแหละ
อ๋อ
อืมอืมอืม
เออ
ตรงนี้แหละอยากจะเข้าไป
ค่ะ โอ
อืม้
แล้วพาโมเดลเพราะฉะนั้นเอาคนรวยทุกคนที่คนรวยด้วยเกษตรมาตั้งแล้วเราดูไส้ดูพุงดูไส้ดูพุง
ค่ะ ค่ะ เออ
ดูล่างดูบนดูให้หมด
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วคนอื่นดูด้วยดูแล้วต้องคิดนะ
ค่ะ
ดูแล้วคิด เนี่ยผมว่า
แล้วทำตามแล้วลอกเลียนแบบ
เออ ค่ะ
ตรงอันนี้โลกเรียนแบบนี้ดีรู้ไหม
สนใจมากนะคะอยากรวยมาก
อยากรวยอ่ะ
ก็ขนาด
เป็นแบบอย่างที่ดีใช่ไหมฮะ
ญี่ปุ่นนะ ยังรวยยังเลียนแบบยุโรปแล้วรวยไหม
นะฮะ
อ๋อ
ขายรถขายลา
อ๋อ
มันทำได้แต่พลิกแพลงนิดนึง
อ่า อ่าพริกแพงพริกแพง
ค่ะ วันนี้พี่นนท์มีตัวอย่างมาให้
อย่างเงี้ย ครับ
มีตัวอย่างไหมคะ
เราดูไหมคะ
ตัวอย่างเนี่ยนะ จะบอกให้ว่าเอางี้แล้วกันใครรู้จักลิ้นฟ้าบ้างหรือเพกาจิ้มน้ำพริกอ่ะ
ผมรู้จักฮะผมอยู่บ้านนอกผมรู้จักดีผมชอบเลยฮะ
อ๋อลิ้นฟ้าค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
รสออกขมๆเป็นลิ้นฟ้าจริงๆฮะ
ค่ะ ลิ้นฟ้านะคะ
เยาวชนอาจจะ
ลิ้นฟ้า
ไม่ใช่
ไม่เคย
นี่เดี๋ยวผมขอ
ลิ้นไม่ใช่
เห็น
อธิบายลักษณะเดี๋ยวด้วยฮะ
ลิ้นนะ
เยาวชนไม่รู้
นะฮะ
เยาวชนไม่เคยเห็น
เรื่อง คือไงคะ
เหมือน
เยาวชน
ใครรู้จักไหมฮะ
ไม่เคยเลยค่ะบางแอ
เหมือนใบพายเหมือนใบพายเรือใบพายยาวๆแต่เป็นเหมือ้นลิ้นนะฮะ
มันยาวๆ โอ
อ๋อมันก็เลยชื่อว่าลิ้นฟ้า
เป็นใบพายเลยนะและเป็นสีเขียวเขียวแบบเขียวปีเลยนะฮะ
ค่ะ
เหมือนปลาดาบนะฮะเคยดูปลา
ค่ะ อ่า
อ๋อ
ดาบ
ยังนึก
ยาวๆ
ฮะจะเป็น
เหมือน
ยาว
เขียวเลย
ใหญ่ๆยาวๆเหมือนใบ
อยู่ดีอ่า
ดาบ
พาย
search Google ทันไหมคะ
แต่
อ่า
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะแล้วรสชาติเขาจะขมมากจะกิน
ๆค่ะ
เออ
ได้สองอย่างหนึ่ง
อ่า
เผา หรือว่าไปนึ่งแล้วก็สั่น
อ่า
ค่ะ
นอนนิดๆนี่นะ
ค่ะ
เหมือน
อ๋อ
ถ้านึกไม่ออกก็คงเหมือนปลาอินทรีที่เราไปนั่งกินแล้วจะเป็นสีเขียวแล้วกัน
จากใบไม้มาเป็นปลาแล้วค่ะ
อย่างนี้นะ นะครับ
ตอนนี้ผมจะบอกว่านะครับ เพกาหรือลิ้นฟ้าเนี่ยจิ้มน้ำพริกจิ้มแจ่วบองอะไรเงี้ย
ค่ะ
เยาวชนไม่ชอบ
เพราะมันขมเหรอคะ
อ๋อ
ถูกต้อง
ค่ะ
พวกคนสูงอายุเนี่ยก็จะ กินของขมชมเด็กสาวเล่าความหลังอะไรเงี้ยนะ
อ่าค่ะ
นั่นคือคุณสูงอายุ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่รายนี้รวยด้วยลิ้นฟ้า
อาจารย์
ค่ะ
ปกติเราไปตลาดฝักละไม่กี่บาทใช่ไหมครับ
ขายฝาบอกใช่ ค่ะ
ค่ะ
แต่นี่ฝักละ 2,000
โอ้แพงมาก
โอ้
ต้นละ 50,000
โอ
โอ้
้
นี่ไงแบบนี้ไงเขาทำได้ยังไงเนี่ยเราต้องไปทำแบบนี้มา
จริงเหรอคะ โอ้
เขา ตอนเขาเป็นเยาวชนเขาเคยได้รับเงินเดือนแค่เดือนละ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้
อ่า
300 มาเป็นลูกจ้างสมุทรปราการนะครับ
ค่ะ
อ่า
แต่เมื่อเขากลับไปที่นู่นแล้วเนี่ยโอเคสุดยอดเลยเนาะ
อ๋
อ้าว
โอ้โห
ใช่
อ
อยากดูไหมครับ
เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูด้วย
อยากดูค่ะอยาก
อยากดู
ไปดูดี
ดูมาก
เลย
กว่า
เลยค่ะ
ขอดูเลยแล้ว
ไปดูเถอะ
โอ้
จะเอาไป adapt เลยค่ะ
ไปดูเถอะ
อยากดูแล้วอยากทำตาม
ถ้าตัวอย่างมันไม่เหมือนที่พูดไปจะว่ายังไงกันเนี่ย
ค่ะ
ไปดูเถอะค่ะ
เอาลองดู
ไปดูเถอะค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูภาพกันดีกว่านะ
ครับ
ลองดูนะครับ
คะ ค่ะ
รนพารวยด้วยเกษตร
คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ คำรณมาแล้ว เสียงเจ้ามาแล้วคำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลง
วันนี้เสนอตอนมะละกอเตี้ยกับลิ้นฟ้าพารวยเด้อ <laughs> สิบอกให้
ชาวนาขอให้รวยใหญ่ ชาวไร่ก็ให้รวยด้วย ปวงภัยอย่าได้แผ่วพานให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วย
สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องราวของลิ้นฟ้าหรือเพกา ผักอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เป็นคล้ายๆกับสมุนไพรหลายท่านต้องเคยรับประทานแล้วล่ะผู้ใหญ่นี่ชอบมากมันมีรสขมนี่ผู้ใหญ่ต้องชอบรสขมนะครับ แล้วก็กินกับแจ่วบองกินกับน้ำพริกกินกับอะไรก็ได้นะครับทุกคนรู้แต่ว่าคุณบังออนเนี่ยเป็นเกษตรกรที่ต่อสู้จากการทำพืชเชิงเดี่ยวมาเป็นการทำพืชผสมผสานณวันนี้เธอไปได้ลิ้นฟ้ามาแล้วเธอเอามาเพาะ พันธุ์ขยายขายทั้งต้นโอ้โห 4-5 หมื่นนะต้น <laughs> ขายทั้งเมล็ดหรือเม็ดของมันนะครับฝักหนึ่งเนี่ยขายถึง 2,000 บาทเธอทำได้ยังไงฉะนั้น นะครับจากเรื่องที่มันเป็นปกติธรรมดาเนี่ยเธอมาคิดมาค้นแล้วเอามาขายให้ไม่ธรรมดาเนี่ยนะครับตรงนี้เราต้องคิดอย่างนี้ครับ
จับดูแล้วมันจะอ่อนๆนิ่มๆนะคะเผาแล้วก็เอามาแช่น้ำออกแล้วก็กินกับลาบก้อย
เพกาหรือลิ้นฟ้าลวกจิ้มน้ำพริกปลาร้าบองแจ่วหรือจิ้มอะไรก็ได้ใครก็กินเป็น แต่ทำไมคุณบังออนขายต้นลิ้นฟ้าแพงต้นละ 2-5 หมื่นบาท นั่นคือเธอคัดเลือกพันธุ์ที่พร้อมสมบูรณ์นำไปปลูกได้เลย
ขายขอบหนึ่ง
อ๋อ
ท่อหนึ่งนี่
ท่อหนึ่งจริงๆ50,000แต่หนูคิดต่ำไว้แค่30,000 40,000 50,000ค่ะ
3 ถึง 4 หมื่นต่อท่อต่อต้น
แต่จริง
ต่อต้นเนี่ยเนาะ
ต่อต้น
ๆต้นค่ะ
งั้นก็แพงกว่ามะนาวเลยเนาะ
แพงกว่ามะนาวแล้วก็ต้นทุนต่ำกว่ามะนาวอีกนะคะ
แพงก็เป็นพันเท่า
ต้นทุนแล้วก็การดูแลก็ง่าย
ทำไมเธอจึงขายฝักลิ้นฟ้าแพงถึงฝักละ 2,000 บาทนั่นคือเธอขายเมล็ดให้คนนำไปเพาะขยายพันธุ์นั่นเอง
ฝักหนึ่งประมาณกี่เม็ด
230 เมตร
200ตีไว้200
ค่ะ
เม็ด
ตี200 เมตรแล้วก็ค่ะ
ถ้าขายเป็นเม็ดเม็ดละ10 บาท
เม็ดละ10 บาท
ฝักละ 2,000 บาท
ค่ะถูกต้องค่ะ
ถ้าขายเป็นเพาะที่นี่นะ
ต้นละ 100
ถ้าขายต้นละ100ฝักหนึ่ง20,000 บาท
ได้ค่ะได้แน่นอนค่ะได้
อันนี้ไม่ใช่ว่าเรื่องไอ้นั่นนะ
ค่ะ อันนี้ไม่ได้โม้
มะละกอเตี้ยพันธุ์กลางดงที่เหมาะกับการตำส้มตำมากกว่ากินสุกต้นนี้ เธอเพาะเมล็ดขายต้นละ35 บาท มีคนสั่งซื้อนับแสนต้นเป็นเงินตั้ง 3,500,000 บาทเนี่ยมาน้องมาอ้ายจะพาไปเบิงอีสานเฮามีของดีหลายอย่าง มาเถิดน้องนางพี่จะพาไปมาเถิดน้องนางพี่จะพาไป เพราะเธอเปลี่ยนความคิดจากการทำพืชและสัตว์เชิงเดี่ยวมาเป็นแบบผสมผสานชีวิตเธอจึงล้ำเข้าเส้นทางรวย แต่ถ้ามีคนอย่างเงี้ย ทุกชุมชนทุกตำบลนะครับ รัฐก็เบาใจงบประมาณก็ไม่ต้องส่งผ่านมาเพราะเขาอยู่ได้ด้วยตัวเองเขาอยู่ได้ด้วยลำแข้งหลังจากติดความคิดผมก็ติดความคิดให้ปับ
เอาแล้วค่ะ
<laughs> เข้าไปแล้วแต่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง <laughs> ก็ไปเป็นหมูหลุม
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
เห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่คือลิ้นฟ้าธรรมดาแต่คุณบังออนปลูกและก็ขายแบบไม่ธรรมดา นะครับ เพราะว่าเธอมีความไม่ธรรมดาอย่างนี้ทำให้ชีวิตเธอจึงมีตุ้งมีตังใช้ มะละกอพันเตี้ยก็ธรรมดาแต่วิธีการขายของเธอไม่ธรรมดา ฉะนั้นนะครับเราต้องหยิบจับสิ่งที่ไม่ธรรมดามาใช้กับวิถีของเราและจะทำให้วิถีของเราเนี่ยไม่ธรรมดานั่นก็คือพาวิถีเราให้รวย <laughs> คำรณว่างหวังศรีพารวยด้วยเกษตร ทำเกษตรแล้วรวยขึ้นรวยขึ้นแบบเขามีเด้อคนสกลนคร
โอ้ย
โอ้โห เกษตรพารวยจริงๆกับคุณผู้ชม เชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมติดตามของเราทุกวันรายการเรา
ค่ะ
ค่ะ
รับรองได้ค่ะรวยกันทุกคนเพราะว่า
รวย เอ อ
ป๋าคำรณพาไปรวยรวยด้วยเกษตรยังทึ่งเลยเราอยากจะจำไว้เลยนะคะ ว่า
ค่ะ
ทำแบบนี้
ทำยังไง
รวย เอามาอีกคนนึงดีกว่าค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาป๋าแหงมของเราป๋าแหงมนี่ลงพื้นที่ร้องทุกข์ช่วยชาวบ้าน
จ้ะ ค่ะ
ครับผม
อืม
เดือดร้อนที่ไหนป๋าแหงมไปขจัดได้เลยค่ะแล้วก็นำมาช่วยเหลือชาวบ้านจริงๆเอาป๋าแหงมมีอะไรบอกคุณผู้ชมบ้างคะ
ก็ถ้า ขยายพื้นที่ประเทศไทยเป็น78จังหวัดผมก็คงจะไปแล้ว
โอ
ค่ะเหรอคะ
ล่ะในพื้นที่ทั้งทุกจังหวัดนี้ไปมาหมดแล้ว
้
ค่ะ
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 ลงไปถึงตำบลอำเภอแล้วก็ตะเข็บชายแดน
อืม
ค่ะ
ผมคิดว่าผมไปด่านชายแดนด่านพรมแดนน่าจะมากที่สุด
อ๋อ
ไม่ต่ำกว่า 10-20 จุด
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าทางเหนือที่
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
บอกว่าไฮไลท์ที่สุดคุณไปแม่สายผมก็ไปมาแล้วแต่
ค่ะ
ไฮไลท์ที่ไม่ใช่แม่สายอย่างห้วยโกรนอย่างเงี้ยก็ไปมาแล้วนะฮะก็ไปมาแล้วห้วยโกรนนะฮะหรือ
อ๋อเป็นยังไงคะโอ้ ค่ะ
ของเชียง ป่าเชียงนะฮะ
ค่ะ
ชื่อแปลกๆทางเหนือนะฮะ
อืม
ประเภทเดินขึ้นไปของเราไม่ดีขึ้นไปปั๊บประเทศฝั่งสปป.ลาวเตรียมทำถนนมาคอย้เราแล้วก็มีนะฮะ
ค่ะ โอ ค่ะ
อ๋อ
ไอ้ที่เราดีแล้วก็มีนะฮะแล้วไม่ดีก็มีหรือ
ค่ะ
ค่ะ
แบบ กำลังเปิดอยู่นะฮะอย่างเช่นที่ช่องตะกูเงี้ยคงไม่เคยได้ยินนะฮะทุกคนจะได้ยินจะช่องแม็กช่องจอมช่อง
อ๋อ ค่ะ
อืม
โอเสม็ดนะฮะ
ค่ะ
ตะเข็บชายแดนก็ไปมาเยอะแบบแทบ
อ่ะ
ค่ะ
ว่าทุกที่
โอ้
ลงไปถึงทางใต้แม้แต่ใกล้ๆที่คนขับรถผ่านเลยนะฮะก็อย่างเช่นด่านสิงขอนอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ทุกคนก็เคยได้ยินคำว่า ด่านเจดีย์สามองค์นะฮะแต่ด่านสิงขอนอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ห่างไปแค่10
ค่ะ
นิดเดียว
กิโลเมตร
เออ
คลองวานแค่ระยะส่วนที่แคบที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
ของประเทศไทย10กิโล
ค่ะ
และส่วนที่แคบส่วนที่เล็กที่สุดของประเทศไทย
ค่ะ
450 เมตรนะฮะก็ไป้มาแล้วนะฮะที่จังหวัดต้ราดหาดเล็ก
โอ้ โอ โอ ค่ะ ค่ะ
ที่จังหวัดตราดที่จุดติดกับชายแดนจังหวัดอำเภอ
ค่ะ
ค่ะ
คลองใหญ่นะฮะ
ค่ะ
หาดเล็กนี่นะฮะก็
อ๋อ
นิดเดียวนะฮะฉะนั้นก็ตระเวนที่ทั่วไทยก็จะเก็บเกี่ยวทั้งความทุกข์ความสุขและก็โอ้กาสอย่างพี่คำรณนี้มาเล่าสู่ให้
ค่ะ โอ ค่ะ เออ
ทั้งชาวบ้านและข้าราชการพี่น้อง
ค่ะ
เขา
ฟังเพื่อปรับปรุง
ค่ะ
แล้วอย่างวัน
แก้ไข
ไป
นี้ล่ะ
นี่
วันนี้มีเรื่องอะไร
เออวันนี้มีอะไรมานำเสนอเนี่ย
นี่ที่พูดไปจริงหรือเปล่า
เออจริงหรือเปล่าเนี่ยอยาก
เดี๋ยว
วันนี้ก็
ดูแลทุกทันขนาดไหนเนี่ยค่ะ
จัดเต็มแบบปูนๆเลยครับนี่ครับคือตัวตนของผมจริงๆครับอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะ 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 เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเหนือใต้ออกตกทีมงานเยอะแยะมากมายมาฟังข่าวชมข่าวเช้าๆอย่างนี้ทุกวันในเป็นข่าวชาวบ้านเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานนะครับทั้งตชด.สนธิกำลังทหารและก็ป่าไม้จับแก๊งมอดไม้นะครับบริเวณช่องกกไฮชายแดนไทยสปป.ลาวอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานียึดได้ไม้พยุง60เซนติเมตรถึง1เมตรกว่า200ท่อนนะครับพร้อมกับรถจักรยานยนต์อีก43คันซึ่งนายชัยชนะสามโมดได้รับสารภาพว่าร่วมกับเพื่อนลักลอบตัดไม้พยุงและไม้ชิงชันภายในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยจากนั้นก็นำไม้ที่ตัดนี่นะครับรวบรวมไว้แล้วก็ขนไม้พยุงใส่ท้ายรถจักรยานยนต์เพื่อนำส่งขายต่อให้กับพ่อค้าชาวจีนที่มารอรับซื้อบริเวณชายแดนไทยสปป.ลาวทำอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับรายได้ดีซะด้วยนะ นี่แหละครับทำให้เกิดภาวะโลกร้อนกระทบต่อคนแต่ไม่ใช่เพราะคนอย่างเดียวนะครับลิงจริงๆด้วยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันไปที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ หลวงพ่อวัดถ้ำเทพบันดาลตำบลสามแยกอำเภอวิเชียรบุรีบอกว่านะครับลิงในวัดนะครับบุกมาค้นและรื้อข้าวของขโมยข้าวของพืชผักผลไม้ของชาวบ้านทำความเดือดร้อนมากเลยนะครับขณะนี้นะครับทั้งวัดและลิงได้รับความเดือดร้อนจากภัยแล้งไม่มีน้ำใช้เลยครับประกอบว่ามีไฟป่าเกิดขึ้นบ่อยครั้งวัดก็เหลือเพียงบ่อซีเมนต์เพียงบ่อเดียวจึงไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้และก็บ่อนี้ก็รั่วก็ซึมส่วนการกระสูบไฟเพื่อให้ลิงได้ใช้นะครับนู่นก็อยู่ไกลตั้งเป็นกิโลนะครับกระแสไฟก็ตกสูบน้ำให้ลิงไม่ได้ครับเดือดร้อนทั้งพระทั้งคนและทั้งลิงลิงก็มาขโมยของที่วัดครับเบ็ดเสร็จตอนนี้มีลิงอยู่ประมาณ 3,000 ตัวครับนายอำนาจสุ่มทิพย์บอกว่าเคยจัดผ้าป่าเพื่อช่วยเหลือลิงได้เงินเกือบ 100,000 บาทแต่ขณะนี้ก็ไม่รู้ว่าเงินไปอยู่ที่ไหนทวงถามว่าจะมาบริหารจัดการเรื่องลิงก็ ไม่มาทำให้สักทีเอ๊ะกินเงินลิงได้ยังไงครับฝูงลิงที่รับความเดือดร้อนจาก 3,000 ตัวนี่กระจายออกไปครับไปตามหมู่บ้านต่างๆกลุ่มละ100ตัวสร้างความเดือดร้อนอีกครับเห็นไหมครับการตัดไม้ทำลายป่าเกิดภาวะโลกร้อนไม่ใช่เฉพาะคนพระลิงยังเดือดร้อนแล้วทางใต้ล่ะครับน่าจะอากาศเย็นสบายที่ไหนได้แพะก็เดือดร้อนไปดูแพะที่จังหวัดสงขลากันนะครับ บริเวณถนนเลียบชายทะเลสงขลานาทับของกรมทางหลวงชนบทจะพบเห็นนะครับฝูงแพะพื้นเมืองประมาณ50ตัวของนายนอมสุจินโนออกหากินบริเวณนี้ไปฟังนายนอมเล่าให้ฟังนะครับ
เวลาตอนเช้ามันออกไปตอนเที่ยงมันก็กลับมา ร้อนร้อนแพะมันร้อนช่วงนี้เนี่ยมันมานอนเขานอน
นายนอมบอกว่าปีนี้อากาศร้อนกว่าทุกปีนะครับฝูงแพะที่เคยเลี้ยงไว้ในคอกต้องเจออากาศร้อนมากก็เลยเครียดในช่วงฤดูฝนเจ้าของแพะก็จะไปตัดหญ้าสดมาให้แพะกินทุกวันแต่ตอนนี้แล้งร้อนเอาไงล่ะครับก็ต้องปล่อยแพะให้ไปกินตาม ถนนหนทางที่เห็นเนี่ยแหละครับพอสอบถามรายได้เป็นยังไงนายนอมก็บอกว่าเลี้ยงแพะมา5ปีแล้วโดยลูกค้าซื้อแพะส่วนใหญ่ต้องการแพะอายุ 6-7 เดือนจะขายในกิโลกรัมละ150 บาทถ้าเป็นแพะที่มีชีวิตนะครับเพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆตามศาสนาทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมเดือนหนึ่งจะมีลูกค้าเข้ามาซื้อคอกเลี้ยงประมาณสัก 5-10 ตัว ก็เป็นผลกระทบนะครับดีนะฮะยังไม่ต้องเปิดแอร์ติดพัดลมให้เลี้ยงแพะฮะปล่อยตามถนนหนทางได้ครับ แต่พออากาศร้อนๆอย่างนี้ก็ลงน้ำนะครับไปดูสิครับว่าสัตว์น้ำเป็นยังไงน่าจะดีขึ้นนะครับพออยู่ในน้ำไม่ร้อนนี่ปรากฏว่าไม่ใช่ซะแล้วนะครับปลาในกระชังก็ได้รับผลกระทบเช่นกันครับ ที่หมู่ 5 หมู่ 6 ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนายปราโมทไพโรจน์เลี้ยงปลาอยู่ 18 กระชังและได้รับเครื่องเพิ่มออกซิเจนจากประมงมา 3 เครื่องซึ่งได้ติดตั้ง 1 ตัวต่อ 6 กระชังเพื่อเติมประมาณเติมออกซิเจนเรียกว่าให้คลายร้อนนะครับเป็นไงล่ะครับต้องเปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับไม่งั้น ปลาตายแน่ๆเลยครับเมื่อเปิดตลอดมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับคุณวินัยอ่ำรัศมีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอ่างทองก็บอกว่าเกษตรกรช่วงนี้อากาศร้อนระวังปลาในกระชังครับจะขาดอากาศหายใจก็ขอให้เติมออกซิเจนบ่อยๆหน่อยไม่งั้นอาจจะสร้างความเสียหายกับเพื่อนๆเกษตรกรได้นะครับ ร้อนๆอย่างนี้นะครับ อีกปัญหาหนึ่งที่ต้องตามมาอย่างแน่นอนก็คือโรคพิษสุนัขบ้าไงล่ะครับสำนักงานเทศบาลตำบลรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสและสำนักงานปศุสัตว์จัดหน่วยบริการเคลื่อนที่ผ่าตัดทำหมันสุนัขแมวและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตามโครงการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าประจำปี 2559 ก็ปีนี้แหละครับสัตวแพทย์กฤษวีระวงศ์หัวหน้ากลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์นราธิวาสบอกว่าการทำหมันสุนัขแมวก็ดีอย่างนี้นะครับเป็นการควบคุมปริมาณพลเมืองของเขาไม่ให้ขยายตัวมากขึ้นไม่ให้แพร่ระบาดเชื้อได้และเป็นการควบคุมโรคด้วยนะครับ ช่วงนี้ชี้แนะ ไปที่มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงตั้งอยู่ที่อำเภอป่าพยอมความเป็นมาของมหาวิทยาลัยทักษิณมีความเป็นมาคร่าวๆอย่างนี้ครับจำได้ไหมเมื่อก่อนมสวหรือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธมีด้วยกัน8วิทยาเขตส่วนกลาง4วิทยาเขตประสานมิตรปทุมวันพละและพระนครภาคอีสานที่มหาสารคามเดี๋ยวนี้แยกไปเป็นมหาวิทยาลัยมหาสารคามภาคเหนือพิษณุโลกแยกไปเป็นมหาวิทยาลัยนเรศวรภาคตะวันออกบางแสนเดี๋ยวนี้แยกไปเป็นมหาวิทยาลัยบูรพาและมสวสงขลาเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเป็นชื่อนี้นะครับมหาวิทยาลัยทักษิณตั้งแต่ปี 2539 เป็นต้นมาครับและมสวสงขลาหรือมหาวิทยาลัยทักษิณก็มีวิทยาเขตเพิ่มเติมขึ้นที่อำเภอป่าชอยอมจังหวัดพัทลุงเนี่ยครับ7วิทยาเขตอื่นเป็นพี่น้องกันเติบโตเจริญก้าวหน้าเป็นที่เชิดหน้าชูตาแก่วงการการศึกษาแต่มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงกลับเจริญเติบโตช้ากว่าเขาทั้งที่มีพื้นที่กว้างขวางกว่า 3,000 ไร่ล่าช้าแค่ไหนกระทั่งชาวจังหวัดพัทลุงตั้งศูนย์ประสานงานทวงคืนมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับจะนำเสนอภาพของม.ทักษิณวิทยาเขตพัทลุงมาให้ชมกันครับ ก่อนจบก่อนจากไปที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลไปดูตุ๊กตามุสลิมตัวน้อยๆน่ารักน่ารักช่วยกันอุดหนุนเกิดรายได้ให้แก่ชุมชนครับ ไม่ว่าใกล้ไม่ว่าไกลไปถึงทำดีรีบบึ่งให้กำลังใจทำพลาดไปช่วยชี้แนะ ป๋าแหงมครับเจ้านายปูนปูน
มาพี่ค่ะก็คือเดือดร้อนที่ไหนเป็นทุกข์ที่ไหนป๋า
ค่ะ
ค่ะ
แหงมไปทุกที่ใช่ไหมคะแล้วก็คุณผู้ชมนะคะถ้ามีเรื่องราวที่
ครับผม
อืม
อยากจะให้ป๋าแหงมช่วยเหลือก็ส่งมาของรายการเราข่าวชาวบ้านได้เลยนะคะเดี๋ยวป๋าแหงมจะลงพื้นที่ไปช่วย
ค่ะ
ครับผมยินดีครับ
เหลือชาวบ้านค่ะ
ผ่านไปแล้วสองคนทั้งพี่คำรณทั้งป๋าแหงมเหลือสาวคนสุดท้ายในโบตันเรามีอะไรมาโชว์ฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อจะบอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้หนีไม่พ้นเรื่องฝนเพราะ
อะไรคะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้คือฝนตกหนักมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเรื่องของเราไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
แม่ก็มีคลิป
โอ้
รอคอยเธอมา
โอ้โหเนี่ยแหละค่ะที่เขาบอกว่าร้อนร้อนร้อนกันมาตลอดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือร้อนนี่แหละ
แรงด้วยรอฝนนี่แหละ
รอฝนมานานเหลือเกิน
รอนานมากเมื่อวานแห่กันมาบอกว่า 2-3 วันที่ผ่านมาเนาะลงมาเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
พี่พุดเดิ้ลปาจารีผู้จัดละครของเราก็เจ้แห่งตะลุยกองถ่ายนี่แหละค่ะบอกว่าขอลงคลิปนี้ละกันตัดเลยคลิปนี้นี่เอามาจาก IG ของพี่พุดเดิ้ล
ค่ะ
บอกว่ารอมานานรอมานานจนเมื่อวานเห็นไหมคะไฟดับ
เออ
ผมเองโดนกระทบโดยตรงเลยนะฮะที่อยู่
เออ
ค่ะ
ที่ลำลูกกานะฮะอยู่ตรงถนนเสมาฟักคามนั้นนะฮะเกือบตัดสกู๊ปข่าวนี้ไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชมครับเพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ โอ้ย
ตั้งแต่5 โมงเช้ามันถึงทุ่มนะฮะตอนนี้ก็เดือดร้อนต้องมาพึ่งเพื่อนบ้านที่
ค่ะ ค่ะ
มีกระแสไฟฟ้าอยู่
เกือบ
เห็นไหมคะ
ตอนแรกจะมาจะมา
จะต้องร้องทุกข์เองแล้ว
เนี่ย
หรือไม่มาจะมาหรือ
เห็นไหมเห็นไหม
ตัวเองเดือดร้อนนะช่วยกันไม่ได้
ไม่มาจะมาหรือไม่มาฮะ
เห็นไหมคะว่า
ให้คนอื่นช่วยเขา
เนี่ยแหละค่ะจึงจะต้องมาดูพยากรณ์อากาศรู้ก่อนปลอดภัยของโบตันนะคะเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
จะได้รู้ว่า
เสียดายจังเลย
ฝนฟ้าคะนองหรือว่าพายุฤดูร้อนเนี่ยจะมาถึงเมื่อไหร่แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าจะมีพยากรณ์เกี่ยวกับเชิงเกษตรกร
ครับผม
อ๋อ
ด้วย
ให้เข้ากับสองหนุ่ม
ใช่ค่ะเพราะว่าเราควงสองหนุ่มมาแล้วเราก็ต้องทำให้
เออ
เออ
มันเข้ากันถูกไหมคะ
ถามนิดนึง
ค่ะ
ถามนิดนึงว่าพยากรณ์นี้ที่ว่า อีกกี่วันมันจะตกอีก
นี่ไงบอกเลยค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกไว้เลยนะคะว่า ถึงวันที่2นี้ค่ะแต่ว่าวันนี้จะเริ่มทยอยน้อยลงไปแล้ว
ค่ะ อ่า
ฝนจะเริ่มลดลง
ต้องรอต่อไปอีก
รอต่อไปอีกแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่า
เออ
ดีเพราะว่าอย่างคนกรุงเทพอย่างเงี้ยอุ๊ยตายแล้วน้ำท่วมไม่ค่อยชอบหรอกฝนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นต่างจังหวัดเขาชอบเพราะว่าจะได้เอาน้ำไปทำเกษตรกรแล้วก็ที่ผ่านมาช่วง
อ๋อ อืม
2-3 วันเนี้ยปริมาณน้ำเยอะด้วย
ค่ะ
30-50 มิลลิเมตรได้เต็มๆ
อืม อืม
คลายแรงไม่ได้ประมาณ1อาทิตย์เลยที
ค่ะ
โอ
เดียว
้
เขาบอกว่าเขาชอบแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของความอันตรายของฝนแล้วก็ลมกระโชกแรง
ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมคะว่าเห็นบ้านพังกันหลายที่
เออ
อืม
ตอนนี้ก็ยังต้องระวังอยู่กรมอุตุเตือนไว้อย่างนั้นนะคะส่วนเรื่องของอากาศร้อนนะคะอากาศร้อนบอกเลยค่ะว่า
ค่ะ
สัปดาห์หน้าพอฝนน้อยลงไปแล้วเนี่ยร้อนกลับมาแน่นอนนะคะ
ต
ค่ะ
ภาคเหนือเนี่ยสัปดาห์หน้าเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม
าย
มาเดินอีกแล้ว
44 องศากลับมานะคะ
โอ้ ยพระเจ้าค่ะ
ส่วนภาคอื่นก็รองลงมาค่ะอีสานก็ประมาณ41องศา
โถ
ค่ะ ส่วนภาคกลางก็ใกล้ๆกัน
เออ
40-41 องศาก็ต้องเรียกว่าต้องรับตัวกับเรื่องของความร้อนสัปดาห์หน้
ใช่แล้ว
โอ
า
ผมเคยไปส้ถิติสูงสุดมาแล้วฮะ
เออ
ไปไหนคะ
47 องศา
โอ้โหที่ไหนคะ
ที่ไหนคะ
อำเภอภูเขียว
ในเมื่อกี้เหรอคะที่เหงื่อไหลเมื่อกี้เหรอคะ
อำเภอภูเขียวครับ
เหรอคะ
ชัยภูมิฮะ
อ๋อ
โอ
ชัยภู
้
47
มิ 47 องศาเป๊ะเลยดูรถตกใจเลยฮะ
47 โอ้แล้วป๋าอยู่ยังไงเสื้อผ้า
ค่ะ
โอ้
ใส่ด้วยไหมคะ
ก็ไป ทำข่าวขณะที่เห็น
ถ้าไม่ใส่เสื้อผ้าเลยพี่ดู
เออไม่ใส่เสื้อผ้าเลยโอ้ค่ะ
ไฟป่าฉุยๆเลยฮะ ไฟป่าข้างทางขึ้นฉุยๆมองเห็นกับตาเฮ้ยเริ่มขึ้นแล้ว
ค่ะ อ๋อ
ทำยังไงคะเอางี้ดีกว่าต้องถามคนประสบการณ์ตรง47องศาต้อง
อากาศร้อน
47 องศา
ทำตัวยังไงคะ
ก็ โลชั่นนะฮะ
โลชั่นเหรอคะ
ดีสุดแล้วก็
กันแดดเนี่ย
กันแดดนะฮะกันแดด
วิธีคลายร้อนเหรอคะ
วิธีคลายร้อนก็มีแต่น้ำอย่างเดียวแล้วก็เข้าไปคุยกับชาวบ้านนะฮะคุยกับชาวบ้านพัก
เขาก็จะเอาน้ำมาให้กิน
แล้ <laughs> วจะวูบหลายครั้งนะ
ต้องระวัง
พักดีสุดระวังดีที่สุดนะท่านผู้ชมครับถ้า ไป ออก action มากอย่างเช่นปีนเหมือนเมื่อก่อนนี่ฮะรับรองร่วงแน่
แล้วได้ยินป่ะถ้าไปภูเขียวชัยภูมิชัยภูมิมีรถยนต์แล่นผ่าน
ถูกต้อง
จักรยาน
สามล้อมอเตอร์ไซค์ชัยภูมิไม่ใกล้ไม่ไกลไปนั่งรถไฟแล้วไปต่อรถยนต์เครื่องบินแล้วก็บินมาบนบินมาบนตอนไอ้ทำฝนเทียม มันมีสนามบินเลยนะฮะ มันแรงมากบินมาเหมือนกัน
ใช่
ค่ะคนนี้มานี่เฮฮาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะควรจะเตรียมตัวดูกันในทุกๆวัน
ใช่ค่ะทุกวันจะทำมาอย่างนี้นะคะก็จะบางทีก็ต้องส่งมาแล้วมีเรื่องเล่าตลอดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ยินดีนะครับมีเรื่องราวอะไรก็ส่งมาให้ได้
ถูกต้องนะคะวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านมากรอติดตามกันในทุกๆวันเลยทีเดียวนะคะขอบคุณพี่คำรณขอบคุณ
ขอบคุณนะคะทั้งหมดที่มารอตั้งแต่ตี 3คุณผู้ชมค่ะเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะรายการเรายิ่งใหญ่เห็นไหมเต็มทีมครบทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นช่วงหน้าบอกเขาสิคะพี่จุ๋มว่าเราต้องดูอะไรค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะเรามีในช่วงของภาพมันๆมวยไทยไฟแข่งขันกันที่เวทีอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเมื่อค่ำที่ผ่านมานะคะโอ้โหชมได้ช่วงหน้าค่ะ